มีลูกศิษย์พี่ป๊อปม ห้านะครับมาบอกว่าอุ้ยพี่ป๊อปครับพี่ป๊อปยังไม่ได้สอนเรื่องนี้ผมทำไม่เป็นครับเนี่ย z กำลังสามเท่ากับตัวนี้โอ้โหผมหา z ผมตายเป็นลม แล้วโจถาม z กำลังสิบแปดพี่ป๊อปบอกเฮ้ย ใจเย็นๆน้องดูนี่ z กำลังสามแล้วอยากได้ z กำลังสิบแปดเอาจริงๆแล้วว่า มันคือเป้าหมายลวงตา z กำลังสิบแปดมันคืออะไรมันคือ z กำลังสามทั้งหมดกำลังหกถูกไหม มันคือ z กำลังสามทั้งหมดกำลังหกซึ่ง z กำลังสามคืออะไรมันคือหนึ่งบวก i ทั้งหมดกำลังหกอ้าวสรุปสุดท้ายแล้วหลอกลวงทางนั้นเขาไม่ได้ให้หา z เขาถาม z กำลังสิบแปดน้องก็ดูว่าเออ z กำลังสิบแปดคือ z กำลังสามทั้งหมดกำลังหกแล้ว z กำลังสามรู้อยู่แล้วหนึ่งบวก i จับมาเสียบเลยคราวนี้หนึ่งบวก i กำลังหกเวลาเราทำเราจะแยกเป็นหนึ่งบวก i กำลังสองก่อน ครับแล้วก็กำลังสาม ครับมันจะสวยกว่านะน้องๆดูหน้ากำลังสอง สองหน้าหลังก็ สอง i หลังกำลังสองเป็น i กำลังสองทั้งหมดกำลังสามครับคราวนี้ i กำลังสองได้ลบหนึ่งครับ ก็จะกลายเป็นหนึ่งบวก สอง i ลบหนึ่งทั้งหมดกำลังสามครับ อ้าว หนึ่งลบหนึ่งหมดไปเห็นป่ะพี่ป๊อปพอมันเป็นอย่างเงี้ยมันจะง่ายกว่าครับเนาะพอมันแจกกำลังสองเข้ามาก่อนแล้วมันจะง่ายกว่าครับก็จะเป็นเหลือแค่ สอง i ทั้งหมดกำลังสามครับ สองกำลังสามก็แปด i กำลังสาม ครับคราวนี้ i กำลังสามได้อะไรเมื่อกี้ i กำลังสองได้ลบหนึ่งอันนี้ต้องไล่ให้เป็นนะ i กำลังสามก็ลบ i ก็เป็นแปดคูณด้วยลบ i ก็ลบ แปด i ครับ ครับ ถ้ามาทำถ้าถ้าหนูทำมาถึงตรงเนี้ย i i กำลังสอง i กำลังสามหนูต้องพอได้แล้วนะน้องม ห้าโอเคครับแล้วมาเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ